ค่ะนะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงประวัติของวงซูซูกันนะคะแต่ว่าช่วงนี้ดิฉันขอ นะคะจัดรายการเพลงดังในอดีตเพลงดังสมัยคุณปู่ก่อนนะคะจะเกินเวลาไปบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะคุณไพโรจน์กว้างมหานะคะโทรศัพท์ไปขอเพลงกับคุณไก่แมลงสาบ นะคะบอกว่าอยากฟังเพลงของสุรพลสมบัติเจริญนะคะจัดให้ค่ะนะคะแล้วก็ทักทายไปยังพ่อแม่พี่น้องที่อยู่แถวแถวหาดสมประสงค์นะคะบอกว่ารับฟังชัดเจนนะคะก็เลยจัดให้ตามคำเรียกร้องหน่อยนะคะฟังสองเพลงเลยดีกว่า ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคุณไพโรจน์กว้างมหาชอบเพลงนี้นะคะ เสียงเรียกจากหนุ่มไทยค่ะจัดให้สองเพลงเลยนะคะอีกเพลงหนึ่งก็ ฟังเอาก็แล้วกัน <laughs> นะคะเดี๋ยวกลับเข้ามาพูดคุยกันต่อค่ะ ไม่ใช่
ยามเมื่ออยู่ห่างเธอฉันนอนละเมอถึงเธอไม่ไหว อยากจะผูกคอตายที่บนยอดไม้วันละหลายหลายครั้ง ตั้งแต่พี่ไปรบพบเธอครั้งนั้นเหมือนถูกมนต์ขลังกลับมานอนละเมอเพ้อเสียจนจิตผวังนึกถึงความหลังคราครั้งเราร่วมรักกัน อยู่ที่แดนแคว้นแห่งเวียดนาม ตั้งแต่จากเวียดนามมาถึงเมืองไทยพี่พายพร้อม สุดระทมตรอมตรอมคิดถึงชมโยงทุกชั่วโมงยาม พี่ต้องทนเงียบเหงา ทั้งเย็นและเช้าดวงจิตวาบวามวันทั้งวันคืนทั้งคืนยามจะนอนอาวรณ์เพ้อครวญถึงแม่สาวเวียดนาม คนงามของทหารหนุ่มไทย หากได้เธอมาเคียงรวมหม อนนอนเตียงพี่คงสุขโข พี่จะหัวโตพร้อมโศกเพราะน้องพี่ไม่หวั่นไหว จะประคองกอดน้องทุกคืนทุกวันไม่ห่างไปไหน วันทั้งวันคืนทั้งคืนพี่ไม่ยอม ให้เนื้อหอมต้องพลัดพรากจากพี่ไป ขอเพียงให้อยู่ใกล้เธอ แสสีไอลือเจ็กนาง เป็นตายพี่ก็ยังรักเธออามวยทั้งหลายที่เฮียลายเจอเจอยังไม่สวยเลิกเลอเท่ากับเธอคงเลียว หากแมงลายน้องมาเป็นคู่ จะพาไปดูหนังไทยทุกรอบเที่ยวชิวอิดชิวยี่พี่จะพาน้องเที่ยวจะไปไหว้เจ้าเจียวที่มวงชงบุรี วางกิมเลงร้องเพลงให้เจ้าฟัง เสก จากลูหนังไปบางแสนเล่นแลนสุขขี ลูพระจังตกน้ำตกเมื่อยามลาตี น้องกับพี่คุยกันที่บงหาดทรายแสสีไอลือเจ็กนาง เห็นใจที่บางเปล่าสาวไทยหากแมงลายเจ้ามาเป็นผู้ขวัญใจเฮียจะพาลือไปไปเจียผักบุ้งไฟแรง วางฟิล์มเลงร้องเพลงให้เจ้าฟัง เสกจากลูหนังไปบางแสนลินแลนสุขขี ลูพระจังตกน้ำตกเมื่อยามลาตี น้องกับพี่คุยกันที่บงหาดทรายแสสีไอลือเจ็กนาง เห็นใจที่บางป่าสาวไทยหากแมงลายเจ้ามาเป็นคู่ขวัญใจเฮียจะพาลือไปไปเจียผักบุ้งไฟแรง
ค่ะนะคะก็คุณฟังกำลังติดตามรับฟังรายการเพลงดังในอดีตเพลงดังสมัยคุณปู่นะคะอยู่กับดิฉันสรัญญาคราชค่ะนะคะแล้วก็ในช่วงเวลานี้ก็เกินเวลาของรายการแล้วล่ะแต่ว่าดิฉันเกินมาก่อนนะคะเมื่อเช้านี้พูดคุยยาวนานไปหน่อยนะคะ สวัสดีท่านผู้ใหญ่ธนากรรอดริ่งด้วยนะคะท่านนำรายชื่อผู้ที่ซื้อบัตรนะคะมาให้กับผู้จัดนะคะเดี๋ยวจะได้ทำการรายงานแล้วก็ผู้จัดจะ ระบุนะคะรายชื่อว่าชื่อของท่านนั้น ชื่อนี้แล้วก็ได้รับโต๊ะนี้นะคะเวลาที่ท่านเข้ามาในงานเนี่ยนะคะท่านก็จะ ไปลงทะเบียนได้ด้านหน้างานนะคะจะมีเต็นท์ในการที่จะ รับลงทะเบียนด้านหน้านะคะสำหรับท่านที่ จ่ายเงินแล้วก็ไม่ต้องจ่ายแล้วนะคะนำท่านนำ หางบัตรที่ดิฉัน ทำไว้ต่างหากเนี่ยนะคะเป็นสีชมพูบ้างสีฟ้าบ้างอะไรเนี่ยนะคะใส่กล่องนะคะอันนั้นคือหางบัตรที่คุณฟังสามารถที่จะ รับของรางวัลได้ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับท่านที่ยังไม่ได้จ่ายเงินท่านก็จ่ายได้ที่ตรงจุดลงทะเบียนเลยนะคะจะมีคุณครูนกแห่งโรงเรียนยสสแปดสิบนะคะแล้วก็พี่ตั๊กค่ะนะคะพี่ตั๊ก คุณแม่ของน้องโลมานะคะจะช่วยอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะจะรับหน้าที่ที่จะ รับเงินของท่านในการลงทะเบียนด้วยนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้จ่ายเงินนะคะแล้วก็เดี๋ยวผู้ใหญ่จะมีอะไรพูดคุยไหม พูดคุยหน่อยไหมอ๋อไม่ต้องนะค่ะ แล้วก็งานประชาสัมพันธ์เนี่ยนะคะที่ส่งมายังผู้ใหญ่เนี่ยนะคะผู้จัดเองก็ได้ ประชาสัมพันธ์ผ่านพ่อแม่พี่น้องไปแล้วนะคะเมื่อช่วงเช้านะคะ ค่ะเดี๋ยวผู้จัดจะให้ฟังเพลงลูกทุ่งกันอีกสักสองเพลงนะคะลูกทุ่งเก่าๆนะคะเพลงเก่าๆที่ เราควรที่จะอนุรักษ์เอาไว้นะคะบทเพลงเหล่านี้เนี่ยไม่ทำลายสังคมใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะแล้วก็เป็นการที่อนุรักษ์เพลงดีๆเอาไว้ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าอย่างเช่นคุณสุรพลสมบัติเจริญนะคะท่านได้เสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าท่านยังมีผลงานเพลงดีๆที่เพราะๆนะคะให้พวกเรารุ่น ลูกแล้วก็รุ่นหลานเนี่ยนะคะได้รับฟังกันด้วยนะคะแล้วก็อีกหลายหลายท่านเลยทีเดียวนะคะหลังงานคอนเสิร์ต ครบรอบสองปีเนี่ยนะคะดิฉันจะจัดรายการที่เป็นรูปแบบที่สมบูรณ์ที่สุดเลยนะคะ เวลาที่ผู้จัด เปิดเพลงของศิลปินท่านใดเนี่ยผู้จัดจะนำประวัติของศิลปินท่านนั้นมาพูดคุยด้วยนะคะคร่าวๆเพื่อที่ให้น้องๆเด็กรุ่นใหม่หรือว่าคุณผู้ฟังที่อาจจะยังไม่เคยทราบประวัติเนี่ยนะคะก็จะได้รับทราบประวัติไปด้วยนะคะว่าอย่างเช่นดิฉันเปิดเพลงของคุณคุณสุรพลสมบัติเจริญเปิดเพลงของคุณจิรพันธ์วีรพงศ์นะคะ น้องๆหลายคนก็อาจจะไม่รู้จัก นะคะผู้จัดเองก็จะนำ ประวัติของเขาเนี่ยมาพูดคุยด้วยนะคะอย่างเช่นคุณชาตรีศรีชนเป็นศิลปินที่ทำชื่อเสียง ท่านหนึ่งให้กับ เมืองชลบุรีนะคะจังหวัดชลบุรีด้วยนะอย่างนี้เป็นต้นดิฉันจะพยายามทำรายการเหล่านี้ให้ดีให้มีคุณภาพนะคะให้สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวไปฟังอีกสองเพลงเพื่อปิดรายการ เพลงดังในอดีตเพลงดังสมัยคุณปู่กันนะคะก็โหมาหลายครั้งแล้วยังไม่ได้เปิดให้ฟังนะคะฟังเพลงโหกำนัน นะคะของคุณจิรพันธ์วีรพงศ์นะคะแล้วก็ปิดท้ายรายการนี้นะคะด้วยเพลงสมัครรักสมัครแฟนของคุณชาตรีศรีชนค่ะ แล้วก็เดี๋ยว หลังจากจบเพลงสองเพลงนี้แล้วเราจะเข้าในรายการคอคนคอเพลงเพื่อชีวิตกันค่ะสำหรับในช่วงนี้ก็ร่ำลากันในช่วงเวลาของเพลงดังในอดีตเพลงดังสมัยคุณปู่กันค่ะ
ลูกสาวกำนันแต่งงานกับนายร้อยโทแม่ดอกสโนบ้านนาเมาลืมเรา โทษจนยังฉัน กำนันท่านว่าไม่เอาจึงยกลูกสาวให้นายร้อยโทเอาโอ้กำนัน
ลูกสาวของฉันนะเนี่ยฉันจะยกให้ใครมันเป็นเรื่องของฉัน แลกเหล้าขวดเดียวแหละ
หนังสือพิมพ์ลงข่าวคราวเรื่องนายร้อยปลอมลงรูปมาพร้อมโอ้เอ๋ยลูกเคยกำนัน น่าดูละน้อ ว่ารออยู่ไม่กี่วันเสียงคนเขาลือกันลั่นทีนี้กำนันจะร้องเพลงอะไร
ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรเลยเลย
ผู้ใหญ่ร้องโอยโอยเจ็บเสียเชิงคนกรุงเทพหลอกกำนันคงร้องไม่ออกเพราะโดนหมัดน็อกเสียเชิงมวยไทยไอ้หนุ่มกลองยาวบ้านเราก็มีทงไปแต่ไม่สนใจเลยเสียฟรีไปหรือไง กำนัน
ฉันเสียอีนวลไปคนหนึ่งแล้วยังไม่พูดนะ ขอร้องนะลูกสาวคนเดียวสุดท้าย
ลูกเคยกลองยาวยากจนขาดคนเห็นใจ คงต่ำเกินไปไม่มีผู้ใดใฝ่ฝัน แม่สาวน้อยๆเขาชอบในร้อยในพันแล้วคงร้องไห้สักวันทีนี้กำนันต้องร้องเพลงดิ้งดอง
สบายเลย
ลูกเคยกลองยาวยากจนขาดคนเห็นใจ คงต่ำเกินไปไม่มีผู้ใดใฝ่ฝัน แม่สาวน้อยๆเขาชอบในร้อยในพันแล้วคงร้องไห้สักวันคงเหมือนกำนันต้องร้องเพลงดิ้งดอง
คงจะชื่นใจดีเลยนะกำนัน มาแล้วเฮ้ยมาลูกสาวของใครอุ้มท้องกลับมาเถอะ
คุณเอ๋ยสงสัยไม่เคยมีแฟน ที่จะมาเกี่ยวแขนผู้เป็นแฟนของคุณ เมื่อยามผมจ้อง เห็นต้องหลบคุณละมุน สงสัยแท้แม่คุณ จะรอไออุ่นจากใคร คุณครับสงสัยไม่รับเป็นแฟน เสนอทั่วแดนที่ขอเป็นแฟนเคียงกายผมก็สมัคร ขอรักจากห่วงหัวใจ เป็นแฟนสักคนได้ไหมเอาไว้ใช้ก็ได้คนดี คุณสวยเกินไปเห็นมีชายไม้ปองตัวตกกระป๋องเธอไม่มองมาสักที เจอกันที่ไร คุณยังอายนายนี้หรือตัด ไมตรีที่ผมนี้เสนอยิ้มไป คุณเอ๋ยสงสัยไม่เคยมีแฟนเนื้อหอมคุณคงห่วงแค้น เงินแสนคุณคงไม่อาย ผมขอสมัคร ผู้รักภักดีจนตายขอยอมเป็นข้าเคียงกายแลกใจของคุณมาครอง คุณสวยเกินไปเห็นมีชายไม้ปองตัวตกกระป๋องเธอไม่มองมาสักที เจอกันที่ไร คุณยังอายนายนี้หรือตัด ไมตรีที่ผมนี้เสนอยิ้มไป คุณเอ๋ยสงสัยไม่เคยมีแฟนเนื้อหอมคุณคงห่วงแค้นเงินแสนคุณคงไม่ขาดผมขอสมัคร ผู้รักภักดีจนตายขอยอมเป็นข้าเคียงกายแลกใจของคุณมาครอง
ที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้นเป็นรายการเพลงดังในอดีตเพลงดังสมัยคุณปู่ของทางสถานีวิทยุชุมชนบ้านห้วยขวางคลื่นความถี่ เก้าสิบแปดจุดหนึ่งห้า เมกะเฮิรตซ์ในระบบ เอฟ เอ็ม ท่านสามารถติดตามรับฟังรายการเพลงดังในอดีตเพลงดังสมัยคุณปู่ได้อีกในทุกๆวันเวลาเดียวกันนี้ขอให้ท่านผู้ติดตามรายการทางสถานีวิทยุแห่งนี้จงได้รับความสุขและความเพลิดเพลินในการรับฟังทุกๆรายการของทางสถานีตลอดไป
คุณกำลังติดตามคลื่นศิลปะดนตรีกวีประชาชนทางสถานีวิทยุชุมชนบ้านห้วยขวาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดหนึ่ง เมกะเฮิรตซ์